คุณต่อจะจองเลยไหมครับ
In audio.
คือจริงๆผมเป็นคนที่ไม่ได้มีแบบบ้านในใจหรืออะไรเพราะคิดไม่ออกเหมือนกัน
ดูในเพจเป็นไงครับ
ตกใจราคาไม่เชื่อก็เลยลองมาดูของจริงหน่อย
คุณต่อตัดสินใจกี่วันเดี๋ยวพรุ่งนี้แจ้งแล้วนะครับว่า
วันเดียว ใช่ครับวันเดียวพอ
In audio.
ก็ตอนนี้ก็นั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศนะครับ พอดีว่ามีสายเข้ามาบอกว่ามีลูกค้าอยากจะไปดูโครงการเดี๋ยวเราจะไปดูที่โครงการนะเห็นว่าเป็นเป็นเซียนพระมาหาซื้อบ้านครับจะไปดูก่อนว่า ว่าคือใครนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณต่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
คุณต่อกับคุณส้มนะครับติดต่อมาในเพจในเพจอยากจะดูบ้านของจริง ดูในเพจเป็นไงครับ
ผมเลื่อนดูใน ใน Facebook เนี่ยโอ้โหเห็นแล้ว ตกใจฮะตกใจราคาไม่ไม่เชื่อก็เลย ลองมาดูของจริงหน่อย
บ้าน
คิดคิดว่าห้าหกล้านขึ้นอะไรอย่างนี้
ก็คืออย่างนี้เบื้องต้นเนี่ยราคาที่เราแจ้งไปเนี่ย ตอนนี้คือ presale เนาะ สามจุดเจ็ดเก้าล้านราคาเนี้ยก่อนสิ้นเดือนมกราก็คือช่วง
ครับ ครับ
presale มีลูกค้าหลายท่านแล้วเนี่ยบอกบอกผมว่าบ้านมันราคาถูก
ครับ
ผมก็พิจารณาอะไรว่ามันถูกจริงหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวอาจจะต้องปรึกษากับบอสอีกทีหนึ่งว่า เราขายมันมันได้กำไรหรือเปล่านะเพราะมันถูกมากบ้านสวยแล้วก็ถูกมากๆที่โทรมาได้ข่าวว่าไปดูมาหลายโครงการ
ดูหลายครับ
ทั้งพัทยาเลยไหมที่ไปดูครับ
หลายๆโครงการเหมือนกันครับสี่ล้านห้าล้านขึ้น
โครงการเราเนี่ยถูกและดีเนี่ยมีมีอยู่จริงบ้านเอกอารีเท่านั้นนะครับ บ้านมาแล้ว เอาเอา
You wanna listen? Yeah, let's go. สาวขีดโนแดงทำให้ผม จิตใจเต้นแรงเพียงแค่ขอได้เป็นแค่แฟน
โอเคข้างบนมีสามห้องนอนครับคุณต่ออันนี้เป็นห้องนอนด้านหน้านะครับช่องแสงค่อนข้างเยอะนะครับห้องนี้รู้สึกโล่งโปร่ง
อันนี้มี
แล้วก็ห้องนี้มีระเบียงก็รายละเอียด detail เราก็ หรูหราเหมือนเดิมอย่างที่คุณยอดอธิบายนะ
โอ้ ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ ห้องนี้เราก็พยายามเปิด ช่องแสงกว้างๆเพื่อให้รู้สึกว่ามันโล่ง อันนี้น่าจะเหมาะกับคุณส้มคุณส้มน่าจะชอบบ้านหลังนี้ ชอบไหมฮะชอบไหม
จริงๆอยากจะนอนทุกห้องเลยครับแต่
ก็ไม่ก็ก็แยกย้ายกันนอนได้ครับ
<laughs> น่าจะไม่ได้นะ
แยกกันมาเลยเหรอ
ไม่น่าได้
มันจะได้นอนทั่วถึงทุกห้องมันสวยทุกห้อง
ห้องห้องน้ำ
อ๋อไอ้ห้องรวม
อ่าสำหรับของห้องนอนข้างล่างนะครับ
ใช่ไหมครับ โหนี่ก็แค่นี้ก็
เอ่อเครื่องเครื่องทำน้ำอุ่นไม่ไม่ได้แถมนะคุณต่อ
อ้าวนี่ไม่ได้แถมฮะ
อันนี้คือบ้านหลังนี้ลูกค้าลูกค้าซื้อแล้วแล้วเขาสั่งติด
อ๋อ
ซื้อเองนะครับไม่ขอเอง
นะครับแล้วเขาสั่งติดแล้วก็สุขภัณฑ์ก็ชุดเดิมนะครับเป็นดูรากับ
อ๋อโอเคครับ
ข้าวต้ม อ่าทีนี้ไฮไลท์เลยนะครับ อันนี้ห้อง master bedroom ครับห้องขนาดใหญ่
ห้องหลัก
สำหรับคุณต่อเลยแหละห้องนี้
โอ้
ใหญ่ไหม
โอ้โห
ขนาดเอ่อสี่คูณหกเมตรเฉพาะพื้นที่ห้องนอนนะบานประตูหน้าต่างอันเนี้ยเราใช้เป็น ยู พี วี ซี นะครับ วัสดุตัวเนี้ย ก็จะกันเสียงกันรั่วซึมได้ดี
อืมครับผม
นะครับก็ราคาแพง
ครับ
แพงกว่าอลูมิเนียมธรรมดาก็แต่ก็เราก็ใช้วัสดุอย่างดีเพื่อ
ดูแข็งแรงดีนะครับ
ครับเพื่อบ้านคุณภาพของลูกค้า
ผมที่ไปดูโครงการนั้นเนี่ยเขาก็ใช้เป็นอลูมิเนียมนะผมว่าก็ก็สวยดีแต่เจอแบบนี้มันก็ ดูแข็งแรงแล้วก็สวยกว่า <laughs> สวยกว่าด้วย
สวยใช่ไหมสวยนะ แข็งแรงแล้วก็แล้วก็ดูหรูหราดูหรูหราแล้วก็วัสดุเนี่ยไม่ไม่ซีดนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับ อันนี้คุ้มมาก
โอเค ขอบคุณคุณต่อที่ชอบนะครับ
ครับ
ที่เห็นเห็นลูกค้าชอบผมก็พอใจผมก็ปลื้มใจ
ร้องเพลงไหมเนี่ยวันเนี้ย เอวเธอเด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้งเด้ง
ห้องน้ำ
อันนี้ห้องน้ำครับฮะ
กุญแจอยู่ไหนเนี่ย
เปิดไม่ได้
เราล็อก
อุ้ย
นึกว่านึกว่าจะไม่มีกุญแจแล้วนะ
ห้องน้ำขนาดใหญ่มากนะห้องน้ำห้องนี้เป็นห้องน้ำ master bedroom นะ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งชัดเจน
อ๋อ
เออ ดูกระเบื้องนะอ่าลองลองนี่ครับกระเบื้องเราอยากให้ดูผิวมันเทียบก็คือเป็นเกรดที่ค่อนข้างที่พรีเมียมเลย
อืมอืม
พื้นที่อย่างอย่างเช่นช่องนี้เราก็ไม่เราก็มีรายละเอียดในในการมาต่อ
อืม อืมอืม
คุณต่อชอบไหมครับ
โอ้ชอบมากสงสัยต้องน่าจะจองเลย
แล้วก็อ๋อ
จองเลย
อ๋อเลยเหรอ
<laughs> จองเลย
เราไม่เป็นไร
ขอบคุณมาก
ก็จองแล้วก็ตาม
แต่ยังไม่ได้ปรึกษาเลยนะ
ตาม
<laughs> คือจริงๆผมเป็นคนที่ไม่ได้มี แบบบ้านในใจหรืออะไรเพราะคิดไม่ออกเหมือนกันพอมาเจอที่นี่เหมือนมันมันสมบูรณ์มันมันมองแล้วมันชอบมันใช่เลย
แล้วคุณต่อทำงานอะไรครับ
เอ่อเช่าหาวัตถุมงคลพระเครื่องนะครับหลายๆสายทั่วฟ้าเมืองไทยรับเช่าด้วยแล้วก็ปล่อย
ฝากเพจเลยฝาก
ครับ
ช่อง YouTube เลย
ก็ เฟซบุ๊กต่อพัทยานิยมพระแท้นะครับแล้วก็อ่า YouTube ต่อพัทยา นะครับถ้าเป็นช่อง TikTok ต่อพัทยาเป็นภาษาอังกฤษนะครับหรือใครสนใจจะปล่อยพระนะครับ add ไลน์ แอท ห้าสี่สอง บี ดี วาย เค วี ส่งมาได้เลยนะครับรับเช่า
ถ้าถ้าอย่างนี้คุณต่อก็มีคนติดตามเยอะเลยนะครับ
ก่อนที่หน่อยครับ
ฝากฝากแชร์เพจผมหน่อยนะ
โอ้โหคัดได้เลยฮะ
ก็คุณต่อครับถนนด้านหน้าเนี่ยเราทำถนนไว้ความกว้างแปดเมตรนะครับ
อืม
แล้วก็มีท่อระบายน้ำสองฝั่งเพราะฉะนั้นเข้าออกเนี่ย
ครับผม อืม
สบายเหลือๆนะครับแปดเมตรเนี่ย น่าจะเสร็จ ภายในไม่เกินวันที่สิบห้าธันวาเนี่ย
ครับผม
คุณคุณต่อจะจองเลยไหมครับ
ครับ เดี๋ยวก่อนดิพี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปคิดก่อน
ทำไมไม่เอาเลยล่ะ สวยแล้ว
ส่วนตัวผมก็น่าจะเอาเลยแต่ว่าต้องคุยกับแฟนก่อนว่าชอบไหมแบบไหน
ครับ
ครับ
คุณต่อตัดสินใจกี่วัน
วันเดียว
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้แจ้งแล้วนะครับ
วันเดียว ใช่ครับวันเดียวพอ
ก็ถ้าตัดสินใจแล้วก็จองได้เลยมีจองแล้วห้าหกหลัง
อ๋ออ๋อ นี่คือบังคับจองเลยใช่ไหม
ก็ ถ้าคุณต่อจะเอาก็จองได้ครับ
ไม่ได้บังคับนะ
<laughs>
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
อยากจะให้ได้ราคาที่มัน
ครับครับเข้าใจ
พิเศษจริงๆเพราะว่าแถวเนี้ยคุณต่ออย่างคุณต่อก็ไปดูมาแล้วว่า
ครับ
อืมใช่ครับใช่
แถวเนี้ยมันมันราคาประมาณนี้จริงๆ
อืม
ซึ่งถ้ารอปีหน้าเนี่ยมันอาจจะไม่มันจะราคาไม่เท่าเพื่อนไง
ครับ ไม่ได้ราคานี้หรอก
อืม
ครับ
ผมก็ขึ้นราคาตอนที่มันบ้านเสร็จแล้วอันนี้ขายช่วง
ครับ
presale นะครับ
ผมขอคิดสักวันหนึ่งได้ไหม
ได้
ให้พี่เอกเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ไม่ก็คืนนี้ผมจะโทรบอกอีกทีนึง
ได้ครับแต่ถ้าไม่ทันก็อย่าเสียใจนะครับ
<laughs> วัดจำก่อนเลยไหม
โอเคขอบคุณครับคุณต่อ
<laughs> โอเคครับ ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็พาคุณต่อพัทยานะครับดูบ้านเรียบร้อยแล้วแล้วก็คุณต่อขอกลับไปตัดสินใจวันวันพรุ่งนี้
รอเลย ผมคิดว่าน่าจะน่าจะเอานะเพราะว่าดูแล้วเขาชอบ
เห็นลูกค้าบอกว่าบ้านเราราคาไม่แพงแต่คุณภาพ
อืม มันไม่แพงจริงๆเหรอพี่
luxury มาก
แถวเนี้ย
มันก็ไม่แพงครับเพราะว่า
ผมว่ามันผมสังเกตมาหลายคนแล้วไงมาทีไรบอกว่ามันราคานี้จริงเหรอราคานี้จริงเหรอ
คือเราทำโครงการเนี่ยเราไปศึกษาสเปคสี่ห้องนอนเนี่ยนะมันก็อยู่สี่ล้านกว่าบาท
อืม สี่ห้องนอนสามห้องน้ำ
ใช่สี่ห้องนอนสามห้องน้ำบ้านร้อยหกสิบตารางเมตรนะครับคนอื่นเขาจะขายอยู่ประมาณสี่ล้านสองสี่ล้านห้าอย่างเงี้ยเราตั้งขายที่สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทนะครับขายถูกเนี่ย
ถูกมาก
เราเราไม่ได้มั่วเรารู้อยู่ว่ามันถูกเราตั้งใจที่จะขายถูกเพื่อให้ลูกค้าได้บ้านที่ราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพดีนะครับก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับคุณจอร์จมี
อืม ก็อย่างที่เห็นเนาะพอคือบ้านมันดูหรูหราจริงๆ
ครับ
พอเข้ามาก็ลูกค้าก็ถูกใจทีนี้อยากจะฝากให้ทุกคนที่ติดตามเพจนะครับหรือคนที่กำลังสนใจอยากจะหาบ้านในขนาดสี่ห้องนอนสามห้องน้ำ
สี่ห้องนอนสามห้องน้ำ
อยากจะให้มาดูของจริงก่อนก่อนตัดสินใจแล้วก็ราคาที่สำคัญราคา
ครับ
สามเจ็ดเก้าเนี่ยเป็นช่วงนี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับถึงสิ้นเดือนมกราคม
ถึงสิ้นเดือนมกราครับเป็นราคา presale นะฮะ
พิเศษเลย
คือตอนนี้บ้านเฟสแรกของโครงการเนี่ยมีอยู่สิบหกหลังนะครับเราจองไปแล้วหกหลังนะฮะเหลือเพียงสิบหลังนะครับ
ซึ่งเพิ่งเพิ่งขายไปแค่เดือนเดือนเดียวใช่ไหมพี่
ก็ ใช่เพิ่งเปิดขายเดือนเดียว
เดือนเดียวนะจะหมดแล้ว
ครับคนที่ต้องการบ้านนะครับนิดนึงว่าเข้ามาชมนิดนึงค่อยตัดสินใจนะฮะถ้าท่านมาชมแล้วเออผมรับรองว่าท่านจะชอบก็สุดท้ายนี้ก็ฝากเพจ Facebook ช่อง YouTube แล้วก็ TikTok นะครับเอกอารี FC นะครับฝากไปกดติดตามกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอการขายบ้านแนะนำบ้านให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย